แสงจันทร์วันเพ็ญสาดส่องกระทบยอดเจดีย์รายของวัดไชยวัฒนาราม เผยให้เห็นอิฐมอญสีแดงเก่าแก่ที่อาบไล้ด้วยความขลังและเงียบสงัด กลิ่นธูปจางๆ ผสมกับไอเย็นจากแม่น้ำเจ้าพระยาลอยอวนอยู่ในอากาศ แต่ทว่าความสงบเงียบของกรุงเก่ากำลังจะถูกฉีกกระชาก ท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนืออุทยานประวัติศาสตร์ บิดเบี้ยวเป็นเกลียวคลื่นสีเขียวมรกต ตัดกับสีแดงฉานดั่งเลือด รอยแยกมิติขนาดมหึมาปรากฏขึ้นพร้อมเสียงกัมปนาทที่ทำให้ฝูงนกแตกตื่นบินว่อน ระวังตัวนะทุกคน เครื่องตรวจจับมานาของฉันบอกว่ามีพลังงานประหลาดกำลังพุ่งออกมา เสียงของเกวนตะโกนแข่งกับเสียงลมพายุ ขณะที่เบนเทนนี่สันในวัยหนุ่ม กระชับเสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวขาว จ้องมองไปยังใจกลางพายุฝุ่น ทันใดนั้น ร่างเงาสามร่างร่วงหล่นลงมาจากรอยแยกกระแทกพื้นดินฝุ่นตลบ เมื่อควันจางลง ปรากฏเป็นเด็กหนุ่มที่มีแผลเป็นบนหน้าผาก สวมชุดคลุมลายตารางหมากรุกสีเขียวดำ พร้อมกับเด็กสาวที่คาบกระบอกไม้ไผ่ และเด็กชายผิวขาวซีดที่ดูน่าสะพรึงกลัว ทันจิโร่คามาโดะค่อยๆ ยันกายลุกขึ้น จมูกของเขาขยับฟุดฟิต ดมกลิ่นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในยุคไทโช กลิ่นไหม้ กลิ่นกำมะถัน และกลิ่นของอสูร ทันจิโร่ตะโกนพร้อมชักดาบนิจิรินสีดำขลับออกมา ทันทีที่สายตาเขาเหลือบไปเห็นร่างสูงใหญ่ที่มีไฟลุกท่วมหัวอย่างสวอมไฟ ซึ่งเบนเพิ่งแปลงร่างเพื่อเตรียมรับมือ เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มซามูไร ฉันไม่ใช่ศัตรูนะเว้ย เบนในร่างสวอมไฟพยายามอธิบาย แต่เสียงแหบพร่าและเปลวไฟที่พวยพุ่งจากฝ่ามือทำให้ทันจิโร่เข้าใจผิด คิดเป็นมนต์อสูรโลหิตชนิดใหม่ ปราณวารี กระบวนท่าที่หนึ่งดาพาวารี ทันจิโร่พุ่งตัวด้วยความเร็วสูง สายน้ำสีฟ้าครามปรากฏขึ้นรอบคมดาบ ตัดผ่านอากาศพุ่งเข้าใส่เบน เบนต้องยิงลูกบอลไฟสวนกลับไป เกิดการปะทะกันตูมใหญ่ แสงสีส้มและสีฟ้าสว่างวาบไปทั่ววัดไชยวัฒนาราม สะท้อนเงาวูบวาบบนกำแพงอิฐเก่า หยุดเดี๋ยวนี้ ทั้งสองฝ่าย เสียงอันทรงพลังดังขึ้น พร้อมกับไม้เท้าขนาดย่อมที่กระแทกผืนดิน เกิดเป็นคลื่นพลังเวทสีขาวจางๆ ผลักทั้งคู่ออกห่างจากกัน ปู่แม็กซ์เดินออกมา พร้อมกับชายชรานุ่งขาวห่มขาว ผู้นั้นคือหมอทำเท่า ผู้ดูแลศาลหลักเมืองที่มาพร้อมกับสายสิญจน์ในมือ ไอ้หนู ฟังข้า หมอทำเท่าเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแต่กังวาน สิ่งที่เจ้าได้กลิ่นจากเจ้าหนุ่มไฟลุกนั่น ไม่ใช่อสูรกินคน แต่เป็นพลังจากดวงดาว ส่วนเจ้าหนุ่มต่างดาว เด็กคนนี้มีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ดั่งทองคำเปลว อย่าได้ใช้กำลังเข้าห้ำหั่นกัน ทันจิโร่ชะงัก ลดดาบลงช้าๆ เมื่อจมูกที่เฉียบคมของเขาเริ่มแยกแยะได้ กลิ่นของเขาแม้จะดูอันตรายเหมือนไฟป่า แต่ลึกๆแล้วไม่มีเจตนาฆ่าฟัน ขอโทษด้วยครับ ทันจิโร่ก้มหัวขอโทษแทบจะติดพื้นตามธรรมเนียมญี่ปุ่นทำให้เบนที่คืนร่างเป็นมนุษย์ต้องรีบยกมือไหว้รับแบบเก๋ๆกังๆ แต่ความโล่งใจอยู่ได้เพียงช่วงครู่ เสียงหัวเราะอันน่าสยดสยอง ดังมาจากยอดพระปรางประธาน Vilgax จอมวายร้ายแห่งจักรวาล ยืนตระหง่านอยู่บนนั้น แต่รูปลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไป ร่างกายครึ่งหนึ่งถูกปกคลุมด้วยใยแมงมุมสีขาวโพลน และดวงตาข้างหนึ่งกลายเป็นสีแดงก่ำที่มีอักษรญี่ปุ่นสลักอยู่ ข้างกายของเขาคือ รุย อสูรแมงมุมที่ถูกดึงข้ามมิติมาด้วย ช่างหอมหวานเหลือเกิน Vilgax คำราม เลือดของอสูรตนนี้เมื่อผสานกับเทคโนโลยีชีวภาพของข้า มันทำให้ข้ารู้สึกถึงพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด สิ้นเสียง Vilgax สะบัดมือ ยิงใยแมงมุมเลเซอร์สีแดงฉานออกมานับร้อยเส้น ครอบคลุมพื้นที่วัดชัยวัฒนารามทั้งหมด ราวกับกรงขัง ใยเหล่านั้นมีความร้อนสูงจนหลอมละลายอิฐมอญได้ รุยแสยะยิ้ม พร้อมกระตุกนิ้ว บังคับให้ซากปรักหักพังลอยขึ้นมาประกอบร่างเป็นโกเลมยักษ์ เนซึโกะ ฝากดูแลคุณเกวนกับปู่ด้วย ทันจิโร่ตะโกนสั่งน้องสาว เนซึโกะพยักหน้า กระโดดหลบใยเลเซอร์อย่างคล่องแคล่ว ใช้กรงเล็บปัดป้องกันโจมตี ปกป้องเกวนที่กำลังไร่เวทสร้างโล่คุ้มกันหมอธรรมเฒ่า เอาละเบน เราต้องเล่นงานมันพร้อมกัน ทันจิโร่หันมาบอกเบน แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จัดไป ถึงเวลาฮีโร่แล้ว เบนตบหน้าปัดออมนิเท็กซ์ แสงสีเขียวสว่างวาบ ร่างกายเขาขยายใหญ่ขึ้น มีสี่แขนและกล้ามเนื้อเป็นมัดมัด Four Arms เบนกระโจนเข้าหา Vilgax ทุบทำลายโกเลมอิฐแตกกระจายด้วยหมัดลุ่นๆ แต่ใยแมงมุมเลเซอร์ของ Vilgax เหนียวแน่นเกินคาด มันพันธนาการแขนทั้งสี่ของเบนไว้แน่น ยิ่งดิ้นยิ่งรัด ยิ่งบาดลึกเข้าไปในผิวหนัง ทันจิโร่พยายามจะเข้าไปช่วย แต่ก็ถูกรุยขัดขวางด้วยใยสังหาร เจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่ Vilgax เย้ยหยัน ที่นี่คือจุดจบของพวกเจ้า และข้าจะเปลี่ยนวัดเก่าๆนี่ให้เป็นฐานบัญชาการใหม่ สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต หมอธรรมเฒ่ามองเห็นท่าไม่ดี จึงโยนสายสิญจน์มงคลที่ผ่านการปลุกเสกมานับทศวรรษไปให้ทันจิโร่พ่อหนุ่ม ใช้สิ่งนี้มันจะช่วยผสานจิตของเจ้าเข้ากับพลังธรรมชาติ ทันจิโร่รับสายสิญจน์มาพันรอบด้ามดาบ ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงความสงบเย็นวาบไหลผ่านร่างกาย เหมือนสายน้ำเจ้าพระยาที่ไหลเอื่อยแต่ทรงพลัง เขาหลับตาลง หายใจเข้าลึก เพ่งสมาธิไปที่ความสัมพันธ์ของสรรพสิ่ง เบน นายทำตัวให้ร้อนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทันจิโร่ตะโกน เบนเข้าใจแผนการทันที แม้จะถูกมัดอยู่ แต่เขาเปลี่ยนร่างอีกครั้งกลางอากาศ แสงสีเขียวระเบิดออก กลายเป็น Heatblast มนุษย์เพลิงผู้ร้อนแรง เผาให้วอดไปเลย เบนเร่งอุณหภูมิร่างกายถึงขีดสุด เปลวไฟมหาศาลระเบิดออกมา เผาไหม้ใยแมงมุมจนเป็นจุณ พร้อมกับสร้างวงแหวนไฟยักษ์ลอยคว้างอยู่กลางอากาศเหนือวัด เหมือนดวงอาทิตย์ดวงที่สองที่ส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิด Vilgax ผงะเมื่อเจอความร้อนระดับซูเปอร์โนวา ทันจิโร่ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอย เขาเปลี่ยนกระบวนท่าหายใจ จากปราณวารี เป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ฮิโนทามิคากุระ มังกรสุริยันกลางกลด ทันจิโร่พุ่งทะยานผ่านวงแหวนไฟของเบน ดาบนิจิรินดูดซับเปลวเพลิงจากต่างดาว ผสานเข้ากับปราณตะวัน จนคมดาบกลายเป็นสีทองอร่าม ร้อนแรงดั่งลาวา มังกรไฟตัวมหึมาที่เกิดจากพลังผสมผสานพุ่งเข้าใส่ Vilgax Vilgax พยายามใช้โล่พลังงานต้านทาน แต่ความร้อนแรงของวิทยาศาสตร์ต่างดาว และความคมกริบของจิตวิญญาณนักล่าอสูรนั้นเกินกว่าจะต้านไหว คมดาบตวัดผ่านเกราะและใยสังหาร ตัดขาดการเชื่อมต่อระหว่าง Vilgax และเซลล์อสูรของรุย เสียงคำรามสุดท้ายของ Vilgax ดังกึกก้อง ก่อนที่ร่างมหึมาจะกระเด็นไปกระแทกกำแพงวัดจนฝุ่นฟุ้ง รุยที่หลุดจากการควบคุมทรุดลง ร่างกายค่อยๆ สลายเป็นเถ้าถ่าน แต่คราวนี้แววตาของอสูรเด็กกลับดูสงบลง ทันจิโร่เดินเข้าไปหา วางมือบนไหล่ของรุยอย่างอ่อนโยน ส่งผ่านความอบอุ่นครั้งสุดท้าย ขณะที่เบนในร่างมนุษย์ยืนมองด้วยความทึ่ง เขาเพิ่งเข้าใจว่าการปราบศัตรูไม่ใช่แค่การเอาชนะ แต่คือการปลดปล่อย แสงอรุณรุ่งเริ่มจับขอบฟ้า รอยแยกมิติกำลังจะปิดลง ทันจิโร่ เนซึโกะ และวิญญาณของรุยเริ่มเลือนลาง ขอบคุณมากนะเบน การต่อสู้กับนายทำให้ฉันรู้ว่าโลกนี้กว้างใหญ่แค่ไหน ทันจิโร่กล่าวพลางรอยยิ้มที่จริงใจ นายก็เจ๋งไม่เบาเลยเพื่อน ถ้ามีโอกาส ฉันจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ Ayutthaya นะ เบนยิ้มตอบ พลางยกนิ้วโป้งให้ ทันจิโร่โค้งคำนับต่ำแบบญี่ปุ่นอย่างสวยงาม ส่วนเบนค่อยๆ พนมมือไหว้ตอบแบบไทยที่หมอธรรมเฒ่าสอนมา ร่างของนักล่าอสูรค่อยๆ จางหายไปพร้อมกับแสงแรกของวันใหม่ ทิ้งไว้เพียงวัดไชยวัฒนารามที่กลับมาเงียบสงบ และมิตรภาพข้ามมิติที่จะจารึกอยู่ในความทรงจำตลอดไป